สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP นะคะ ก่อนที่จะไปสู่สรุปและก็ไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าลิ้นพันแล้วนะคะ หลายคลิปแล้วเนาะ ก็ ก่อนที่จะไปชมสรุปแล้วก็ชม แนวทางต่อนะคะ ก็คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุ 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ต่ำกว่า 18 ปีเนาะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ หลายคลิปแล้วก็ลิ้นรัวๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็สรุปของวันที่ 20 นะคะ พี่น้องจ๋า ก็แนวทางเราออก 45 ล่าง 329 นะคะ 29 บนไม่มานะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า บนไม่มาเนาะ มาแต่ 2 ส่วน ล่าง 45 นะคะ 45 มาตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นมา ตัววิ่งมานะคะ เจาะเข้าแล้วเข้า 45 ตัวชอบเลยนะคะ ตรงๆนะคะ ก็เป็นที่น่ายินดีและน่าพอใจนะคะ ผลงานก็ยังพอไปต่อได้นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเพียรพารวยนะคะ แนวทางวันที่ 21 นะคะ 21 เดือน 4 ปี 64 นะคะ แนวทาง หุ้นดาวโจนส์ VIP นะคะ เจาะให้ 2 ตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เพียรก็ทำไปตามสูตรกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างควบคู่กันไปนะคะ ให้เด่นนะคะ 5 กับ 8 นะคะ วิ่ง 4 กับ 1 นะคะ ไม่รู้ว่าจะมาตัวเด่นหรือตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าเพียงแต่เจาะไปตามสูตรนะคะ เรามาเจาะกันนะคะ 50 51 52 54 55 5คู่นะคะ58ไม่ได้เอาลงเนาะ กันไว้58เนาะ6คู่เลยนะคะพี่น้องจ๋า ชอบนะคะชอบถึง58นะคะ ถ้าพี่น้องไม่มั่นใจก็รูดถึง59ก็ได้นะคะ ส่วน8ก็จะมี80 81 84 87 88นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ เดี๋ยวจะเน้นตัวที่ อยู่ในตารางและก็คิดว่าจะมาเนาะเพื่อนๆ54นี่ไม่มามาหรือไม่มาเนาะจะมาอีกไหมนะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสองจิตสองใจว่าจะเอา5หรือเอา4ดีเนาะเพื่อนๆแต่ว่าในตารางมันมาอย่างนี้เนาะก็เลยต้องทำไปตามสูตรนะคะบางทีอาจจะมาตัววิ่งก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า ชอบนะคะชอบ1กับ4นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆนะคะขอฝากช่อง เพียร พารวย ชาแนลนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะรอลุ้นรอออกนะคะวันที่21คลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ